สบายดีจ้าพี่พ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสู่คน
มื้อนี้สองสาวสิมาเฮ็ดหยังน้อ
สวัสดีพี่น้อง
มาหาหอยเด้อพี่น้องเด้อหาหอยไปอ้อม
มีอยู่บ่
โอ้ยมีอะไรบักหลายๆนี่
มีอยู่ บักละลายนี่พี่น้องเว้ย
กำลังอันสิลงไปเก็บหอยไปอันเฮาอ้อมใส่ผักอีนางเลิศเนาะ
น้องโอนเพิ่นงมนะพี่น้อง
งมหน่อยนะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมางมหอยเสือกันเนี่ยเด้อ
ว้าหอยหลายอีหลีนะ
มีแต่หน่วยง่าย
มาพี่นุช ว้าหอยหลายอีหลีได้นี่นะ
มีแต่หน่วยพี่ๆเนาะหน่วยน้อยมันอย่าเอาเด้อเอาแต่หน่วยใหญ่ๆมัน
หอย
นะให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ
ว้าหอยหลายอีหลี
ออกมากับบ่ไก่เนาะเออโอน
อืมบ่ได้ไกลปานใด
จากบ้านก็ได้
หอยหลายอีหลีนี่
หอยนี่เขาบ่เอาซ้ำเขาเอาแต่หอยอัน กี้
ทางพี่เห็นไหน
เออก็ แม่ค้าเขาก็เอาไปขายอยู่ค่ะ มันเก็บนำบ่ไหวแล้วมันหลายเนาะ อย่าไปว่างเลิกเลยได้
ๆโอ้ย
ผูกสับล่ามมีแต่หอยได้มันหักแต่ มันมันอยากเลิกทางนี่พี่น้องเอ้ย สิหาเก็บเอาแต่แถวแคมๆนี่แหละ
น้องโอนป้อน้องโอนได้เต็มกำแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
พลาด
เลิกก็ได้โอน
ทางนั้นก็สิเป็นชาวบ้านเขามาหาปลาเนาะพี่น้อง
มาเลย
มันเป็นสายหนองพี่น้องเอ้ย น้ำก็ใสอยู่เนาะ
ใช่
มันขุ่นแล้วก็เห็ดขุ่นไปละ
ลุยเลยพี่น้องเสื้อแขนยาวกับบ่ใส่ได้เอ้ยอ้นใหญ่เลย
ทุกคนคนทำไรนะ
ว้ายเขาก็เล่นน้ำเลยเขาเป็น
โอ้ย
ทางพุทธก็สิเป็นธรรมชาติเนาะ
เบิ่งนี่ นุช นุช
เฮ้อ เออ มันบ่แม่นงมหอยเลยเอ้ยลงลึกปานนั้นล่ะ มันมุดหอยเลยเอ้ย
ลงมาเล่นน้ำ
แถวแคมๆพี่นะ เลาะเลียบไปทางแตมตามแคมๆมานะ
มือกล้องเทิงนั่นแหละ
มือกล้องก็เกือบลงน้ำไปแล้วพี่น้องเมื่อกี้นี่
บุบแล้วเนาะอ้ายหิน เบิ่งดูพี่น้องสิได้บ่
ชาวบ้านก็เจ้ามาหาปลา
ก็ก็เหยียบเหยียบเหยียบ มันขุ่นแล้วบ่อยากเห็นพากันน้องกวนนะ
อืม
พวกเลาะไปทางผูไปเบิ่งไอ้อ้นทางผูปะ
ไป เป็นจังไดเนาะมีอยู่บ่แคมนี่
น้ำมันขุ่นแล้วเราต้องไปหาหมองมันใสๆ
ปลาก็มีพี่น้องเอ้ยหลายหลายปลาก็ดิ
ปลาเป็นหมู่เลย เด็กของ
เอาเอา
เห็นหมดแล้ว
อืมเด้เด้เด้
โอ้
หน่วยนะ
แต่หมดแล้ว
ต้องคอยเอาคอยอย่างเอา
สั่งเข้าไปเลย มันตีนอ่ะ เหยียบบางหัวบางห้อง
ฟ้าทางพุ่นก็คือสิมีเนาะวางห่มไม้ค่ะ
นี่
คักแท้ดอกฮ้อนๆนี่ลงน้ำเนาะ
เออ
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาหาหอยนำกันเด้อ
หาเก็บหอยจ้า
หอยอันนั้นบ่มีนะหอยกีนะเออนุชเลย
บ่มีบ่
บ่มี
แล้วเราบ่ได้งมเราเก็บเอา
นี่ได้พังอยู่ในพุ่มนี่เด้นี่
เราใส่เบ็ดไว้สเกาะใส่เฮาซะแหละ
เออสละเนาะบ่เห็นนะ
เปียกมาแล้วอ้นเนาะ
อ้าวงมหอยสิผัดสิย่านเปียกว่าแท้
เปียกมาแล้วพี่น้องคิดว่าสิลงแค่ตื้นๆ
ปะไปสนทางนั้นปะ
ลอยข้าม
ฮะ
ได้บ่ได้เลิกนี่ได้เห็นอยู่
ลอยปะ
นุชก็มาลิ้นหลายเทื่อแล้วอยู่นี่นะ
ลอยปะ
เลยก็ลอยแล้ว
เอามาพี่กระยังค่ะสิถือท่านี่
เลิกได้อ้นเลย
เลิกระบบ
บ่เลิก
ไปทางสวนพุ่นดีกว่า
<laughs> มันเพียงคอนี่นะมันบ่ได้เลิกนะ
ย่าน
มันต้องลงน้ำกันหลายๆคนเลยจ้า
ไปเลยเด้อพี่น้องไปลงอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องเพิ่นว่ามันเลิกเพิ่นว่า
รีบหัวข่อยเนาะ
<laughs>
ข่อยเห็นเตี้ยอยู่
เพิ่นก็มาหาอยู่หากินแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ว้ายบ้านนี่ ตกใจบ่
ตื่นโพดบ่วะ เราดำ เด้อพี่น้อง
คือลงไปขนาดได้นะ
เบิ่งไกลๆคือๆเนาะพี่น้อง
เออ เบิ่งค่ะ
เพิ่นดำน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้
เพิ่น
ย เฮ็ดให้กันย่านละบาดนี้ป้ามีแต่หอยอ่ะนี่ ท่วงปันท่วงพี่สังเนาะ
หอยทรายก็มีเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ หอยทรายหอยจูบ นี่พังพี่เอ้ยอ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข้าพี่ก่อนมาพี่มาพี่
เห็นบ่พี่น้องแนมเห็นบ่หน่วยหอยพี่น้อง
อ่าเอ้ยตากล้องเอ้ยมาสิเด้อไปที่นั่ง
ให้ค่อยลงเลยเนาะ
เจ้ามาจากบ้านใด
มาแต่สวรรค์
มาแต่สวรรค์ลูก
มาแต่สวรรค์นะมาเก็บหอยอยู่พี่
มาแต่สวรรค์ นี่เด้ออันนี้ก็เพิ่นงมให้พี่น้องมึงแน่
มาอยู่บ้านไหน
อยู่พลสะอาดลักซี่เนี่ยอ้าย
ปลาหอยหลายขนาดพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเก็บน้ำกันเด้อจ้า
สิเอาเมื่อเฮ็ดหยังกิน
สิเมื่ออ้อมใส่พักนางเลิศ
เบิ่งเพิ่นว่ายน้ำพี่น้องดำน้ำได้ดุ่นขนาดพี่น้อง
นั่นแหละ คือสิมัก
ตกใจทำอิฐพี่น้องเอ้ย <laughs> ถ้าเห็นผู้เดียวนี่ตกใจแฮงขนาดเลย
ครบแล้ว
อันนี้มีสองเออใครอยู่
คือสิมักอยู่กับน้ำนะ
ผมไม่ใช่ขึ้นจะเชื่อเลยบ่
ฮะ
ไม่ใช่ขึ้นเลยบ่แต่มานี่ ไม่รับแล้วบ่
เด้เราลอยไปพุ่นละ
เอ้าพุ่นลอยไปพุ่นแล้วตายแล้ว
<laughs> เลาะแคมๆมาเนาะเอ้ยอ้นเนาะ
มาแข้งเดียวแล้วเพิ่งมา
แข่งเดียวเลยได้บาท
เพิ่นว่าสิแข่งกันแล้วได้พี่น้องเอ้ย
เอ้ยนะเห็ดขุ่นบ่เลยได้อ้นเลย
ค่อยย่ำไปแล้วเนาะ
ว่าคอยได้หอยอันนี้พี่น้องนี่
หอยกาบกี้
กี้กับก้อย
หอยยังอันนี้
หอยหอยทราย
หอยทรายก็มี
มีล่ะ ทุกชนิดหอย
เดี๋ยวพูดบ่
มางมหอยเด้อจ้างมหอยผัดพ่อผู้บ่าว
พ่อกูเบาเด้อเด้อพี่น้อง
<laughs>
พ่อผู้บ่าวแล้วงมหอยก็ได้
พุ่นน่ะจะเพิ่นสิแข่งกันได้พี่น้องเอ้
สอง
ขนาด
ยบัดนี้ได้
ขนาดขนาดอยู่ป่าได้นี่
ไปในเมืองสิซ้ำได้ปะ
เออเอาไปในเมืองสิซ้ำได้พี่น้องเอ้ยมาป่ากันยังพ่อผู้บ่าว
อะไรมีการดราม่าอีกแล้ว
น้ำเป็นตะลิ่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เราหยอกเราหัวบ่ม่วนเด้ออย่าด่ามาเด้อฮึอิหยังหลุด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 น้ำขาข่อยบาด
เอา
เดี๋ยวคือว่าจังสั้นคือว่าจังสั้น
ห่วย
เบิ่งเพิ่นมุดน้ำแข่งกันพี่น้อง มุดแล้วขึ้นมาได้พี่น้องเอ้ยย้านได้ <laughs>
หมดแล้วขึ้นมาพี่น้องเอ้ยสัน
กะสิเอาพ่อ
ไปเขาไปสดนั่นมัน
กะสิเอาพ่อกินหั่นแหละเนาะ
แม่น
ห่วยเอาพอกินหันแล้วหอยลายปานนี้พระเสียนั่น
เก็บมาให้ยายแหน่งขายเลยเป็นได้ไดวะ
เออดีคือกันเลยเนาะ
<laughs>
ปะปะ
เด้อพี่น้องสองสาวเพิ่นลุยไปแล้วพู
ย่างน้ำมาก็ได้ หักระวังเด้อกล้องเด้อ
<laughs>
ตกลงบ่ได้คุ้มเลยนะ
ตกลงบ่ได้คุ้มเด้อเนาะมางมหอยนี่
เพื่อสิหาเงินได้ห้าล้านน่ะ เหนื่อยเติบนะ เฮ็ดเวียกได้
น้ำก็ใสใสเย็นเย็นดอกพี่น้องเอ้ย
น้ำมันมันไหลไปตะอาบมันนี่ไง
นุดนุดอ้อมไปทางคุณนุด
อืม เพิ่นก่อไว้พี่น้องจักเพิ่นสิเฮ็ดหยังกินดอก เพิ่นงมปลาได้เพิ่นก็สิปิ้งแล้วมาพี่น้อง
เอาลงสองคน
สองสาว
อืมงมเอาอดเอิญกันได้เอ้ย ไม่ขี้ต้มก็ยา งมเอาเลย
ขี้ต้มก็เอาไปขังเอา
งมเอา เขาจะเห็นนี่เด็
แม่นแหละ
โอ้
เฮาสิไปหาแต่ตัวมันมันก็บ่ได้แหละเฮาต้องงมขึ้นมาตัวใดมัน มันมันตายก็ทิ่ม
มีได้หอยนี่ก็มีได้
หอยกับกี้
นั่งเลยเด้อบัดนี้เด้อ
เอาที่สบายใจ
อันเป็นน้ำห่วยเด้อพี่น้องเอ้ย
เป็น
คักขนาดแล้วแนวนี้
เขาเอ้ยว่าเป็นสายโดน สายน้ำโดน
ก็คักแล้ว อันขอโทษขออภัยนำการลงคลิปซ่าเด้อพี่น้องเด้อเน็ตบ่อำนวย เน็ตซ่าหลาย นี่ได้หอยนี่
คุณ น้องอ้นน้อยเพิ่นก็สิเก็บเอาเก็บเอา <laughs>
หอยเน่า <laughs>
เบิ่งผู้ค้านซะเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยคานฉันเลยแล้ว
พุ่นทางห่มไม้พุ่นแห้งหลายอ้น
แม่น
เออว่าแล้วก็เจ้าก็บ่ได้มาหา
นี่ได้หูกระปู
ว่าแล้วก็เจ้าก็บ่ได้มาหาอหลีเนาะมันจังหลาย
บ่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 มีคนมาหาดอกหอยลายปานนี้นะ
เออ คันมันคนหามันก็ต้องบ่มีเนาะ
จ้องให้พี่น้องเบิ่ง นั่งลงกันเด้อ
เห็นบ่พี่น้องน้ำก็ใสอยู่เด้เดี๋ยวเพิ่นเป็นโต
พี่น้องเห็นเหมือนนี้พี่น้อง
แบบเฮาออกงมอยู่แดดแล้วมาเขาห่มแล้วจักตาอยากลายเนาะ
อืม
มันคักกว่าหม้องเฮาไปมื้อนั้นเนาะ
โอ้ยคักหันแล้ว
น้ำมันก็เป็นตาอาบตาลิ้นอีก หลายมื้อจึงพาเด็กน้อยมาลิ้นเนาะ
มาเล่นอีกแล้ว <laughs> เล่นแต่น้ำห่วย พากันมาเล่นแต่น้ำห่วยพี่น้องเอ้ย
จักสิเฮ็ดแนวใด
อ้านี่มีแต่หอยขอยลงก่อนเด้อ กระต่ายใส่บัน <laughs> มางมหอยน้ำกันเด้อจ้าเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไปแล้วเด้อตัก
เขาว่าปีพี่น้องน้องอ้นน้อยขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ย้านบ่
ยาน ยานปิงพี่น้องรับบ่ได้มีปิงนี่หลายชั่วโมงอ้นก็บ่เอา
<laughs> หลับบัวได้อยู่ซะ ใส่ ผู้เบา
เอ้า
จะมาโยกข่อยว่ามีปิง
เออครับมัน ไม่ได้ยอกนะเว้าเบิ่งซื่อ
เว้าบ่ได้หยอกแต่เว้าเบิ่งซื่อๆเว้าง่ายพังยากเนาะผู้บ่าว
<laughs> มีปิงแค่ข่อยญาติเลย
ไปว่างน้ำมันไหลๆพู้นแหละ
มันเป็นโงนหินได้นุชทาง
บ่มันก็สิมีกระแถวนี่แหละ
มันเป็นหิน ป้าขันเขาแกงกินเบิดนี่โอ้ตาย ทุลึกพะโล้อะไรได้ โอ้ผักขนาด จะพ่อคุณเจ้ามาลอยเล่นเนาะ
มาหากินผู้เดียวแหละ
มาหากินคือกันบ่
หาไม้
ได้บ่คุณเจ้านะ
ไม้บ่ ไม้ไม้ต่อมากะ
มาไม่
เออไม้ตอกมัดกา มาตัดไม้ตอกมัดกา
พอได้หอดโต
หอยขี้กระต่าย เออวังหันละบ่มีแท้ปิง
เอ้ยมีแต่มักขี้หินบ่มี
เอออ้นมางอมในป่าหญ้าพี่พี่
คอยคอยจะนั่งเล่นน้ำก่อน
อ๋ออยากเล่นน้ำเด้เนาะ
เสียจอ ตากล้องเสียจอเด้อ
หัวใจหัวซ้ำ
ได้หลายอยู่บ่
โอ้โห
แล้วกลับไปเอามองเก่าอีกน้ำมันใส่แล้วกลับไปเอามองเก่าอีก
คัน คันแกล้งเบิดนี่กะเขาเล่นน้ำก่อนเป็นยังไง นี่เขาได้มาหินนั่งแล้ว
ปน นึกว่านี่ควายได้หอยแล้วว่าซั่น
อ๋อหอยหลาย
<laughs> เขาได้มาหินนั่งแล้ว
อันนี้อันนี้หอย
เอาเอาเอา
น่าจะงม
น้ำก็ไหล ไปงวางหันหาจุ่มจุ่มอยู่ได้หอยค่ะ เขาก็ว่าว่าปีงนี่ออกมาเนาะ มา มุดเอ้ย
พุ่นน่ะ นางเงือกน้อยลอยน้ำแล้วพู
คลิปนี้กะลาไปก่อนนะจ้าขอบคุณหลายๆทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจจ้าลาไปก่อนจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งช่องลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยจ้าบ๊ายบาย
สบายดีบ๊ายบาย